เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จากที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง คอยเดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหมอย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลังคอยเดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อจะได้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อจะได้รู้ว่า ชัยชนะมันคือ อะไร
ทีวีศูนย์หกคุณกิตจากทีมโค้ชโจอี้บอยค่ะ โอ้ และขอขอบคุณนะคะคอลัสค่ะจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เพราะมาก ๆ เลยค่ะ โค้ชคิมคะเป็นยังไงบ้างคะอลังการไหมคะ
อารมณ์ดิฉันอายะอายังอลังการงานสร้างมาก อารมณ์ฟุ้งไปหมด เหมือนได้ดูละครเวทีของคุณบอยถกลเกียรติในในฉากที่พีคที่สุด แล้วเขาเหมือนเขาเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนเครื่องบินอะ เขาเหมือนเครื่องบินตอนนี้เขาเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ ๆ ที่ตอน โหวิ่งแบบฉวัดเฉวียนนะตอนลงนี่ smooth มาก landing แบบโอ้โห
ขอบคุณโค้ชคิมครับ
ชอบมาก
โค้ชก้องครับ
เพลงให้กำลังใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผมก็ต้องยกให้คุณคนเดียวนั่นแหละ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
ขอบคุณครับ
โค้ชโจอี้บอยครับเป็นยังไงครับ พอใจกับผลงานไหมครับ
โอ้โห คือตั้งแต่แรกที่เจอเขาในตอน blind audition นะครับ ผมมีความรู้สึกเสมอกับคนที่ร้องเพลงอลังการสไตล์โอเปร่าว่าเราจะเข้าถึงเขาได้ไหม เขาจะเข้าถึงเราได้ไหมอะไรเงี้ย คือเขาน่ารักมากครับ เขาเปิดตัวเองตลอด คือให้ผมทำอะไรก็ได้นะ ร้องแบบไหนก็ได้ ร้องป๊อปก็ได้ ร้องตลกอะไร คือผมไม่มีถือตัว คือเขาทำให้คนร้องเพลงแนวนี้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้นน่ะ และ สไตล์แบบนี้คืออยากให้คุณช่วยกันร้องกันต่อไปนะครับ คนไทยต้องการฟังนะครับ เพื่อความรักของพวกเรานะครับผม
ขอบคุณโค้ชโจอี้บอยค่ะ